ออกมาจากกะลาออกมาพบโลกใบใหม่
สนับสนุนรายการโดย รับคะแนนสะสม สอง เท่าทุกวันจากบัตรเครดิตกสิกรไทย บางกอกโฮสต์ ดอท คอม เมืองไทย ดอทคอม
ที่คุณไม่เคย ได้พบมาเลย และคุณจะรู้ ว่าโลกใบนี้ มีอะไรอะไรมากมาย มีความสุขสนุกอยู่รอบกาย มีอะไรดีๆรอให้คุณได้เจอ
เนี่ยฮะความภูมิใจครับที่ ฟิตร่างกายนะครับ แล้วก็เดินเท้า ย่ำเข้าป่าลึกเพื่อมาชมน้ำตกปิตุโกแห่งนี้ครับ ดูดีๆฮะว่าจะเป็นทรงรูปของหัวใจ แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่มีน้ำเยอะนะครับ สังเกตดูครับว่าความสูงของน้ำตกที่เห็นจากจอภาพนะครับ นี่ไม่ใช่ทั้งหมดของความสูงของน้ำตกแห่งนี้นะฮะอ่าจะมีจากทางยอดอีกซึ่งจากมุมนี้มองไม่เห็น รวมๆแล้วก็อยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย เมตร ดังนั้นครับพูดได้เลยครับว่า มาอุ้มผางครับ แหล่งท่องเที่ยวมีหลายแห่งมาก อย่าไปกระจุกกันอยู่ที่จุดจุดหนึ่งโดยเฉพาะที่น้ำตกทีลอซูใช่ไหมครับ กระจายฮะกระจายแหล่งท่องเที่ยวมาเที่ยวกันหลาย ๆ ที่ได้ครับ การสำรวจเส้นทางในครั้งนี้ก็ทำเพื่อการท่องเที่ยวครับ ให้ทุกคนได้เห็นครับว่า ป่าบ้านเราน้ำตกบ้านเรายังมีความอุดมสมบูรณ์ยิ่งนักเลยครับ แล้วการเดินทางในระหว่างจุดต่างๆ ในการตั้งแคมป์นั้น นักท่องเที่ยวแต่ละคนจะต้องเตรียมตัวอย่างไร จะต้องช่วยกันดูแลรักษาธรรมชาติแวดล้อมอย่างไรนะครับ นี่เป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้ธรรมชาติของบ้านเรายังคงอยู่กับพวกเราจนไปถึงลูกหลานต่อๆไปครับ เปโตลอซูหรือปิตุโกลได้ชื่อมาจากลำธารปิตุโกลเหนือขุนเขา น้ำตกที่ได้ชื่อว่าสูงที่สุดในประเทศไทย กลางผืนป่าตะวันตกเขตอุ้มผางจังหวัดตาก ใกล้ชายแดนพม่า การเดินทางสู่น้ำตกนี้น้อยคนนักจะรู้ว่าต้องเริ่มต้นจากอำเภออุ้มผางด้วยรถยนต์แบบขับเคลื่อนสี่ล้อ เพื่อมุ่งหน้าไปสู่หมู่บ้านกุยเลอต่อ ใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง และเดินเท้าขึ้นสู่ดอยมะม่วง สามหมื่น ซึ่งใช้เวลารวม สี่ถึงห้า ชั่วโมงก่อนจะถึงจุดพักแรม คุณผู้ชมดูทางเดินนะครับ ทางเดินแบบเล็กๆ แล้วก็ด้านขวามือก็เป็นหน้าผา ดังนั้นการเดินทางที่นี่ต้องใช้ความระมัดระวังสูงมากๆนะครับ คงวิ่งไม่ได้แน่นอน แต่ในการแบกเป้สะพายของที่มีน้ำหนักนั้น บางทีทำให้เราเสียการทรงตัวได้ครับ จึงต้องใช้ความระมัดระวังในการเดินป่าไต่เขาที่น้ำตกปิตุโกแห่งนี้ครับ
มีเส้นทางเป็นร้อยพันรอให้คุณพิชิตมันให้คุณฝ่าฟันให้ถึงยังจุดหมาย
หลังจากที่ได้ยนโฉมน้ำตกปิตุโกลแล้ว เราก็ต้องไต่ขึ้นสู่แคมป์ที่พักก่อนที่จะถึงยอดดอยมะม่วงสามหมื่นสำหรับผมเหนื่อยสุดๆเลยครับ กับความสูงชันของภูเขา มันทำให้แรงของเราหมดลงเรื่อยๆ
ออกมาจากกะลาออกมาพบโลกใบใหม่ โลกที่ต่างออกไปไม่เหมือนที่คุณเคย กำหนดชีวิตเส้นทางที่คุณไม่เคยได้พบมาเลย และคุณจะรู้ ว่าโลกใบนี้ มีอะไรอะไรมากมายมีความสุขสนุกอยู่รอบกายมีอะไรดีๆรอให้คุณได้เจอ โลกใบนี้
เหนื่อยมาก กำลังมุ่งหน้าสู่ยอดดอยมะม่วงสามหมื่นทีตอนนี้ก็ภารกิจเราจะต้องพิชิตธงให้ได้ครับ มองเห็นอยู่ไกลๆแล้วว่าธงสีขาวปักรออยู่ข้างหน้า เออเราแคมป์อยู่ข้างล่างนะฮะ ตอนแรกตัดสินใจจะขึ้นเช้ากลัวว่าจะเกิดหมอกเกิดเมฆแล้วจะไม่เห็นอะไรเลย มีเวลาอยู่สองชั่วโมงตอนนี้สี่โมงครึ่งแล้ว ก็จะต้องไปถึงให้ถึงปลายทางให้ได้ เพื่อไปพิสูจน์ใจพิสูจน์สังขารตัวเองครับ แล้วหลังจากนั้นก็ ต้องค่อยๆลงเพราะมืดแล้ว เอาไฟฉายมา ตอนลงอันตรายหน่อย ก็ยังไงก็ตามคุณผู้ชมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ดอยสามหมื่นฮะ การเดินเท้าขึ้นสู่ยอดดอยมะม่วงสามหมื่นที่มีความสูงจากระดับน้ำทะเลปานกลาง หนึ่งพันสามร้อยหกสิบเจ็ด เมตร ทำให้เราได้เห็นโลกใบโตใบนี้ได้อย่างกว้างไกล ไม่ต่างจากนกที่ได้มองเห็นโลกเบื้องล่าง และบนสันดอยนี้เรายังสามารถมองเห็นสายน้ำตกปิตุโกรที่ไหลลงจากยอดเขาดอยมะม่วงสามหมื่นลงไปบรรจบพบกันจนกลายเป็นรูปทรงรูปหัวใจ สวยงามอย่างน่าประทับใจสุดๆเลยครับ เป็นอะไรที่บอกว่าเป็นเทปและเป็นทริปที่สุดทรหดมากๆครับ ของปีนี้เลย แล้วก็บอกเลยครับว่าเมืองไทยของเราสวยจริงๆครับ กับป่าดงดิบซึ่งเต็มไปด้วยความสมบูรณ์ชุ่มชื้นนะครับ ตลอดการเดินทางก็ เปียกตอนนี้เท้ายังเปียกอยู่เลยครับ เป็นเวลาห้าโมงเย็นแล้วนะครับ ก็เป็นอะไรที่บอกว่า ตอนนี้เราอยู่บนสันเขาของอาดอย มะม่วงสามหมื่นครับ ก็จะอยู่สูงจากตัวน้ำตกปิตุโกขึ้นมาอีกมากพอสมควรเลยนะครับ แล้วเราก็จะมองเห็นข้างล่าง มองเห็นสายของน้ำตกปิตุโกไหลจากยอดเขาลงสู่ข้างล่าง ไปสู่จุดที่เรา เห็นน้ำตกรูปหัวใจนั่นเองฮะ ในเทปนี้ครับก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนการเดินทางครับ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย รถเช่าเอวิส บางกอกโฮสต์ ดอท คอม เว็บไซต์ท่องเที่ยวของคนไทย เว็บไซต์เมืองไทย ดอท คอม ครับ ในเทปหน้าพวกเราจะไปบุกตะลุย พาคุณผู้ชมไปผจญภัยที่ไหน โปรดติดตามชมในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ฮะ สวัสดีครับ ณ ยอดดอยมะม่วงสามหมื่นครับ
มันจะกลาออกมาพบโลกใบใหม่ โลกที่ต่างออกไปไม่เหมือนที่คุ้นเคย กำหนดชีวิตเส้นทางที่คุณไม่เคยได้พบมาเลย และคุณจะรู้ ว่าโลกใบนี้มีอะไรอะไรอีกมากมาย มีความสุขสนุกอยู่รอบกายมีอะไรดีๆรอให้คุณได้เจอ โลกใบนี้ มันจะมีในความงดงาม รอให้คุณมาเจอทุกเส้นทาง มีความทรงจำที่จะรอให้ คุณเจอด้วยตัวเอง มีเส้นทางเป็นร้อยพันรอให้คุณพิชิตมัน คุณฝ่าฟันให้ถึงยังจุดหมาย มีเส้นชัยที่รออยู่เหมือนความจริงที่เป็นอยู่ ไม่ลองไม่รู้ลองดูลองสู้ไม่ถึงตาย ลองออกมาจากกะลาออกมาพบโลกใบใหม่
ต้มไข่ ต้มไข่แตงกวา ข้าวกะเหรี่ยง ไม่น่าเชื่อ อร่อยมากครับ ตอนนี้เรากำลังเตรียมตัวลงเขาแล้วครับ เมื่อวานเดินกัน สี่ ชั่วโมงไต่ระดับความสูง เจ็ดร้อยห้าสิบ เมตรนะฮะ รู้สึกว่าล้ากันไปทั้งตัวเลย ขากลับก็ ผลักดันภาระให้กับลูกหาบต่อครับ กระเป๋าให้ลูกหาบดี เราลงเกือบตัวเปล่า เอาเฉพาะพวก มือถือพวก กล้องติดไปเผื่อระหว่างทาง เพราะว่าขากลับเนี่ย เราลงอีกทางหนึ่งครับ ตั้ง จี พี เอส ไปแล้ว เดี๋ยวดูซิว่าเราจะเดินทางไปรวมกลมหรือเส้นทางไหนนะครับ สนุกสนานฮะ แล้วก็ พบกับว่าร่างกายของเราถึงแม้จะสะบักสะบอมแต่ใจฮะ มันพาพวกเรามาถึงที่นี่ได้ครับ นี่แหละเมืองไทย
ฮะ
เป็นไร
อ๋อปวดขี้ครับตอนนี้ไม่ไหวแล้วขนลุกเนี่ยครับดูขนลุกเลย
อ๋อนึกว่าหนาว
หนักมาปวดขี้
ก่อนจะเข้าป่านะฮะ จะต้องขับถ่ายของเสียเดรนทิ้งออกให้หมดครับ เพราะว่าไม่เช่นนั้นแล้วจะต้องใช้ห้องน้ำเขาเรียกว่าเข้าทุ่งอย่างเดียวเลยครับ น้องหมอเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวถามหน่อยดิ เป็นหมออะไรครับ
อ๋อผม
เรียนหมอมาเหรอ
หมอครับหมอตรวจภายในครับผม
โอ้จริงวะเนี่ย
แล้วก็อันนี้อันนี้อันนี้ไม่ได้ลงใช่ไหม
ลงแล้ว
สวัสดีค่ะ Enjoy สะดุดตาค่ะ เรากำลังจะมุ่งหน้าสู่น้ำตกปิตุโกค่ะ ไปตามหาหัวใจกัน
สัมภาษณ์เดี๋ยวตอนเดี๋ยวตอนขึ้นนะ เดี๋ยวตอนขึ้นไปสัมภาษณ์ใหม่นะ
Enjoy ค่ะไม่ไหวแล้ว
ไปครับ
อันนี้ตอนก่อนขึ้นไง
ฝากทุกสิ่งอย่างไว้
อะไรเหรอ
กับตากล้อง
ชิวครับชิวดีครับ